ครับ เดี๋ยวนี้พามาซื้อเนื้อวัวนะครับผม ลูกบาทต้น โอ้ มีเสือด้วยเหรอ
เสือ มันไม่ได้เสือพี่
นะ
มันเสือหมด
อ๋อ เอา
ดูได้เลย
เสือเนื้อเสือ อะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่เลย
พี่เลือกได้นะ เอาเลย หรือว่าให้เลือกให้
เนื้อลาบ เนื้อลาบ โอ้ สวยเลย สวยเลย
เท่าไหร่นะ 95 บาท
อันนี้ติดมันป่ะ เอานี่ด้วย เอาครึ่งโล เนื้อลาบ
ตับหมดนะพี่
อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เอา ไม่เอา
นี่นะ
อ่ะ ได้ไหม
เรียบร้อยจ้ะ
โอเค นี่ได้แล้วครับผม ได้แล้ว เนื้อลาบ หลังจากกลับจากนวมินทร์นะครับผม ก็แวะซื้อเนื้อกันนะครับ ลาบแซ่บๆครับผม ครับ มานี่ เนื้อวัวครับ สดเลย เห็นไหม หอมๆ สุดยอดเลย เดี๋ยวหั่นก่อนครับ เดี๋ยวก้อยแซ่บๆครับผม ครับ ขี้ริ้วจักหน่อยครับ ล้างครับ เรียบร้อยแล้ว ปรุงครับผม มา เนี่ย ของแท้เลย พริกป่นครับ ใส่เข้าไป ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย หัวครับ ใหม่ๆ จัดไปครับผม นี่ครับ คั่ว คั่วไม่ครับ ไป หอมลงไปครับ ครับ ได้แล้ว หอมๆ เลย ชิมก่อน ทีเด็ด ของแท้ครับ ของแท้เนี่ย ของแท้ โอ้ย ไป จัง ไป ครับ มา มา ก้อย ก้อย เทียม โอ้โห มา มา หอมคัก แซ่บเลยครับผม